สวัสดีครับพี่น้องครับ เราจะไปดูเบ็ดกันครับผม เปลี่ยนเหยื่อด้วยครับ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ มะพร้าวครับผมจะเอามะพร้าวไปใส่ลอบ เป็นอาหารปลาแต่ไม่รู้ปลาอะไรจะเข้านะครับ ลองดูครับผม นะครับ เดี๋ยวลุ้นเบ็ดลาวกันก่อนครับผม วานนี้หมานครับวาน ถือว่าหมานอยู่ทั้งปลารอบทั้งปลาเบ็ดได้10 กว่าตัวครับ10 ตัวนี่แหละ ถือว่าหมานครับผม ปลาได้10 กว่าตัวก็ถือว่าหมานเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ขนาดนี้ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้นะครับ และ หนองที่เราหามันก็ปลามันก็มีประมาณนี้แหละครับ มันไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนปลาแม่น้ำ นี่มันเป็นปลาหนองครับ เป็นปลา ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง ดูมาตั้งนาน มันมีเบ็ดขาดด้วยสองหลังครับ ขาดทั้งสาย ไม่รู้ว่าโดน ตัดไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ตายเหรอปลาหลดเหรอ
หลาด
ปลาหลาด มันตายได้อะ
เดี๋ยวเอามะพร้าวมาใส่ลอบไว้ครับ ปลาเบ็ด ได้แค่2 ตัว น่าจะโดน มือดีขโมยครับ เพราะว่าเบ็ด เหมือนรอยตัดไป4 ตัวไอ้4 หลังไม่ใช่ขาดนะครับถ้าขาด ถ้าปลากัดถ้าปลาดึงขาดมันต้องขาด ก็แถวปลายไปใกล้ๆกับเบ็ด แต่นี่คือ ติดกับเชือกเกือบติดกับเชือก ปล่อยก่อนดึง
ผักกระเฉดลอยติดนะดึงออกแล้วน่ะ ผักกระเฉดดึงออกไปนะ เดี๋ยวมันก็มาพันอยู่นี่ แม่
เอาเฮ้ยกระบูเข้า
เอา โอ้มาอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นโอ้ปลาอะไรนะ
ตะโก
ปลาจอก <laughs>
ไอตัวที่ขึ้นตุ้มตุ้มนี่แหละ
เหรอ
เชื่อเหอะเนี่ย ที่
มันเพี้ยน
นั่นมันบอกว่าเป็น
ปลา ปลาตองกายเหรอ
ปลาตองกาย ปลาตะโกขึ้น เราก็เห็นอยู่เนาะอยู่ยังฮะ
อืม เขาเซียนเนาะ เขาเซียนเนาะเขาบอกว่าไม่ใช่
คลิปนี้เราจะทำคลิปปล่อยปลานะครับ
จริงเดี๋ยววะ ปล่อยปลาไปไหนลงเรือ
หลุดจากมือนี่แหละ
ก็จะกระโจนลงน้ำเลยนะน่ะ
เหมือนปลาสวายหลุดเบ็ดนะ
<laughs> ก็เตรียมผ้าไป <laughs> การปล่อยปลาลงน้ำแล้วด้วยนะ
มันเป็นการประมาท ต้องเตรียมพร้อมดิ
<laughs>
ประมาทจะประมาท
มัดอย่างดี มันไม่โยนลงเรือล่ะ <laughs> เมื่อกี้ห่อเหี่ยวมากเลยปลาโดนขโมยอ่ะ อันนี้มาสดชื่นหน่อยละได้ปลา คลิปนี้ มือดีจัด <laughs> มือดีจัดปลาไป
มันเรียกว่าจะไม่ดูสักหน่อย มันเลยเข้า
<laughs> ดีนะที่มาดูหลังนี้เนี่ย เอา ตัวเล็กไม่เคยเจอเลย อะไร อะไร
นัว
อะไรอ่ะ ไหน
นัว
โอ้โห ปลาบูตัวใหญ่ อ๋อ อ๋อ <laughs> ไม่ลง <laughs> ปลาบูติดเขื่อน
อยู่ชนเขื่อน
<laughs> อันนี้ปลาบูติดเขื่อน ไม่ได้ชน <laughs> ไม่ลงด้วย อืม ไม่ค่อยดิ้นเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าตาย
ดินซะหมดแรงแล้ว
เหรอ อ๋อ ดิ้นอยู่ ตัวข้างล่างน่ะเพิ่งเข้าว่ะดิ้นจัดมากเลย ปลาจอกอ่ะ เพิ่งเข้ารอบเปล่า
น่าจะเข้าเมื่อวาน
ตัวที่บ้อนบ้อนรอบๆเนี่ยน่าจะมาเข้าเนาะ
ตัวนี้แหละ
รอบใหญ่ยังอยู่อีกรอบนึงอะ เพิ่งได้ดูแค่3-4รอบเอง แต่รอบเล็กอะ อยู่อีกรอบนึงอยู่ตรงไหน
อย่างนี้ดู3แล้วใช่ไหม
ฮะ
รอบใหญ่ดู3
ใช่
อยู่ตรงนี้อีกรอบนึง
แต่แรกไม่ได้ดูใช่ไหม <laughs> ที่ข้ามผ่าน
แล้วรอบใหญ่มีกี่รอบ4
5รอบใหญ่5รอบเล็ก3รอบเล็กอะเห็น2อีกรอบนึงยังไม่เห็นเลย น้ำเยอะแล้วนะ น้ำซึมลำเรือ
โอ้ยอย่างนี้ต้องรีบทำรอบยักษ์อันนั้นแล้วเนี่ย
มีเวลาเหรอ
นะ
มีเวลาเหรอ
ก็ไม่มีเวลาดิ
<laughs> แหมพอเห็นปลาเข้ารอบใหญ่ <laughs> เอาอย่างเงี้ย
นี่ยกอันนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้โอ้ โอ้ น้ำลึกเปล่า อาถามอีหยังตกน้ำวะ
น้ำลึกนึง ไม่ได้ซีเรียสซีเรียสเลย
เออเออ แผล
นี่
อ่า <laughs> อาได้ยินเสียงตูม เฮ้ย รางวัลนำจับ
ได้ปลาขยงก็ปักได้ ปลาที่ก็ปัก
ปักเข้าไป เบ็ดเหรอ มันจะท้อนอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้ไหม
จะท้อนแดด
น่าจะได้โลอยู่ป่ะ
ปลารอบได้สาม
ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม วันนี้ปลารอบหมานครับนี่ ตะโกกครับน่าจะได้โลนึง ได้โล โลกว่าอยู่ นี่ก็น่าจะประมาณครึ่งโล ปลาเบ็ดเรา น่าจะโดนขโมยครับเขาตัด เบ็ดไปเลยอะประมาณ 3-4 หลัง เพราะว่าถ้าปลาขาด ถ้าสมมติว่าปลามันดึงขาดมันจะขาดช่วงนี้ครับช่วงฟันมันเนี่ย แล้วก็จะเหลือได้ ติดอยู่ที่ราว แต่ทีนี้ เขาตัดนี่เลยครับ เขาก็เอาไปทั้งปลาทั้งเบ็ดเรา ไม่เป็นไรครับแบ่งกันกิน เราก็ไม่ได้ปลารอบอยู่4ตัวเอ้ย3ตัว1 2 3ปลารอบ เอามะพร้าวไปใส่ไว้มะพร้าว ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าปลาอะไรจะเข้ากิน ลองดูครับผม ครับก็อย่าลืมครับผมชื่นชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หน่อยนะครับผม กดติดตามให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยครับผม ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่ครับ ท่านที่ผ่านเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe หน่อยนะครับกด ติดตามให้หน่อยนะครับผม วันนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับลาด้วย นี่ มันหมานครับหมานทั้งปลาบูหมานปลาไม่เคยเข้าก็เข้าครับปลา อันนี้ปลาจอก แถวภาคกลาง เรียกปลาตะโกกแถวบ้านผมเรียกปลาจอกครับนี่ปลาจอกนี่ปลาบู สวัสดีเช้าอีกวันครับผม เมื่อวาน ใส่เหยียบเสียบเหยื่อเบ็ดไว้ ตอนเช้า มันเจอปัญหาว่าพอตกกลางคืนมา มีคนไปตัดเบ็ดเราไปขโมยปลาเรานะครับ ก็เลย เมื่อวานกลับจากตลาดวันหน่อย ประมาณ 6:30 ก็เลยลงไปเก็บเบ็ด นี่ครับ นี่ ปลาหลาดครับผม เอาไปชั่งแล้วได้4 ขีดครับเมื่อวานยังไม่ตายเลยครับ นี่ครับ ใหญ่ครับผม ปลาหลาด กะว่าจะ ขังไว้ ที่กระแป้งกะว่าตอนเช้าว่าจะมาทำ เช้ามาดูตายซะแล้ว ครับผมเพิ่มเติมให้ พี่น้องดูครับปลาหลาดตัวใหญ่มากนี่ครับ4 ขีด โอเคครับผม